นี่คือเหตุผลที่ทำให้ PepsiCo ได้เป็นนายจ้างดีเด่น ห้า ปีซ้อน เพราะที่นี่นะครับมีทั้งสวัสดิการดีๆ แล้วก็ยังเหมาะกับคนที่อยากจะเติบโตด้วยครับ PepsiCo นะครับเป็นผู้นำคนสำคัญในโลกของขนมแล้วก็เครื่องดื่ม ซึ่งก็อยู่เบื้องหลังแบรนด์ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเป๊ปซี่ มิรินดา เล ตะวัน ซันไบต์และแบรนด์อื่นๆ อีกมากมาย โดยเขานะครับก็เพิ่งได้รับรางวัลนายจ้างดีเด่นจาก Top Employers Institute นะครับติดต่อกันปีนี้เป็นปีที่ ห้า แล้วครับ และที่เขามาอยู่ถึงจุดนี้ได้นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยดูแลพนักงานอย่างดีเลยครับ โดยที่นี่นะครับก็สนับสนุนการพัฒนาตัวเองและการเติบโตของพนักงาน เขามีแพลตฟอร์มให้พนักงานเนี่ยได้ upskill reskill ตัวเองกันอยู่เรื่อยๆ แถมบางตำแหน่งของที่นี่นะครับยังสามารถขอ relocate ไปทำงานที่ PepsiCo ในต่างประเทศได้อีกด้วยครับ และด้วยความที่ PepsiCo นะครับเป็นบริษัทระดับ global ที่นี่ก็เลยมีทั้งสวัสดิการแบบยืดหยุ่น แล้วก็มีกิจกรรมที่ตอบโจทย์กับความหลากหลายภายในองค์กร ทั้งในแง่ของเชื้อชาติ เพศ และก็วัฒนธรรม และนอกจากนี้นะครับ PepsiCo เนี่ยเขาก็ยังมีโครงการต่างๆ ที่สนับสนุนในเรื่องของความยั่งยืน ทั้งโปรแกรมบำบัดน้ำเสีย โครงการสนับสนุนกลุ่มเกษตรกร และอื่นๆอีกมากมาย เช่น โครงการ Journey to Zero Waste และ Food for Good สำหรับใครนะครับที่สนใจร่วมงานกับ PepsiCo เนี่ยก็สามารถติดตามผ่านช่องทางของ PepsiCo ได้เลยครับ